สวัสดีค่ะทุกคนและวันนี้เราก็มาอยู่กันที่
พัทยา วันไหลพัทยา
เอ่อ
พัทยาสงกรานต์นะครับ นิ้วพี่เขาล้วงเข้าไปในอ่างอะ คือครั้งเนี้ยเอาจริงๆว่าทุกบูธทำถึงกันหมดเลยอะ ดูหน้าตัวเองนี่เพิ่งเห็นหน้าตัวเองเล่นกันเสร็จแล้วเหรอครับ ปีนี้โคตรสนุกจริงปีนี้แบบมีอะไรที่มันคาดไม่ถึงหลายอย่างมากเลยอะ
ใช่มีอะไรประทับใจเยอะมาก
ก็คือวนจนมาถึงหนึ่งปีแล้วไวมากทุกคน
คลิปก็ไม่ค่อยจะลงนะ
ใช่ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ที่พักกันแล้วนะคะ ซึ่งเราจะมาเขาเรียกว่าอะไร
พามาดูที่พักก่อนจะพาไปเที่ย่ว
ใช ที่พักที่เนี่ย เราเพิ่ง
จองเมื่อ
จองเมื่อเช้าเอง
อารมณ์อารมณ์ก็คือเหมือนจองเมื่อกี้
เออใช่
แล้วก็มาเลย
ใช่ แต่คือแบบเหมือน
ผิดคาดทุกคนเอาเอาจริงๆป่ะคือที่เรามาเจอที่เนี่ยเพราะว่าโรงแรมอื่นอะที่เราเคยมันเต็มหมด
ใช
เพราะว่ามันเป็นเทศกาล
่ จริงๆ คือพอพอมาแล้วอ่ะชอบมากแล้วก็หวังว่าครั้งหน้าคงจะต้องกลับมาซ้ำอ่ะ
เออมัน
มันมันเหมือนเป็นที่แบบ unseen ที่หนึ่งเลยนะ
มันมันเป็นอารมณ์เหมือน private อะแต่ว่ามันมันมีอะไรแปลกๆที่เพื่อนๆมาแล้วเพื่อนๆจะชอบอะ
ใช่ ใช่
<laughs> อันนี้
ก็เดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูรอบๆโรงแรมแล้วก็ห้องพัก มันไม่ใช่โรงแรมเนี่ยมันเป็นวิลล่าปะ
มันเป็นอารมณ์แบบ resort and villa
เออโอเค ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูรอบๆบรรยากาศรอบๆ เอ้ยทำไม
ไปกันเลย วันนี้เราพาทุกคนมาพักกันที่ Let's Hyde Resort and Villa พัทยานาเกลือจังหวัดชลบุรี บริเวณที่ตั้งของที่พักนะทุกคนก็คือใกล้กับห้างสรรพสินค้าเทอร์มินอล ทเวนตี้วัน ที่พัทยามากเลยมีสิ่งอำนวยความสะดวกที่ครบครัน และนี่ก็จะเป็นห้องอาหารของทางรีสอร์ทนะครับ ทางด้านนี้จะเป็นห้องสปานะทุกคนที่นี่จะมีสระว่ายน้ำอยู่สองโซนนะนี่เป็นอีกโซนหนึ่งอันนี้เป็นโซนที่ไว้นั่งทานอาหารนะครับแล้วก็นี่จะเป็นสระว่ายน้ำอีกโซนหนึ่งนะสวยสุดๆและที่ขาดไม่ได้ unseen ที่นี่ก็คือเจ้าค้างคาวที่อยู่บนต้นไม้นี่แหละทุกคนต้องไปลองดูนะอ่ามาดูชมด้านในห้องพักกันบ้างนะทุกคนโอ้โหอย่างสวย mood ห้องกลิ่นสะอาดก็คือดีมากทุกคนโอ้โหน่านะไปกันต่อไปดูในห้องน้ำกันเลยทุกคนสิ่งอำนวยความสะดวกครบครันน้ำนี่โคตรจะแรงเอาสิเออแยกโซนเปียกโซนแห้งเลยนะทุกคน
ก็นั่นแหละค่ะ บรรยากาศแล้วก็ห้องพักอะไรก็จะเป็นประมาณนี้ก็ เดี๋ยวเราจะออกไปเล่นน้ำกันเนาะ
ใช่
ไปเล่นกี่โมงดีอะ
ได้เวลาลุยแล้ว
เออเดี๋ยว ใช่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าบรรยากาศปีเนี้ยจะคึกคักแค่ไหน
บรรยากาศของปีนี้ อ่า
เอ อ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลย เอ๊ตอนนี้เรากำลังออกจากที่พักเพื่อไปเล่นที่ไหนอะ
ไฮ สงกรานต์
อ่ะ
ดูดู
อ้า
ดูคนให้เขาดูคน
โอ้ คนเยอะมากเลย
<laughs>
เฮ้ยสักคน
เดินฝั่งล่มไหม
แต่เมื่อกี้หนูดูในในเฟซอะ
ที่ท็อปตรงเนี้ย
เยอะมาก
เข้าได้ไหม
ได้ดิ
เดี๋ยวเราจะเดินไปนะจ๊ะ
ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่ที่ถนนเส้นหลัก ก็เดินไปเนี่ยแหละ อยู่หน้าถนนเส้นหลักกันแล้วนะครับ มา
ว้าว
<laughs>
หมดหมด
ก็เป็นการทักทาย ของเขานะครับ แต่หนทางอ่ะยังอีกยาวไกล ใช่ป่ะน้องแต้ม
ใช่
<laughs> ไม่โดน <laughs> ไม่โดน ตัวยังแห้งอยู่เลย
<laughs> ทำคอนเทนต์นี้ได้ปะ
การ
เล่นสงกรานต์แบบไม่เปียก
เรา เราการสาดน้ำบนหลังกระบะเนี่ยมันต้องใช้เทคนิคการสาดแบบ ขั้นสูงมากเลย <laughs> เพราะว่ารถวิ่ง
ไม่เอาแต่ไม่เคยเล่น
เราต้องใช้ การคำนวณที่ทางลมกับ ระยะรถ เราต้องสาดดักแล้วทุกคนถ้าเวลาเราเล่นกระบะ อันนี้เราก็ ใกล้จะถึง พัทยาเหนือแล้วนะทุกคน
คือฉีดน้ำนี่ก็บอกแบบไหนที่แบบ คนฮิตที่สุดอะ
น่าจะเป็นแบบสะพายปะ แบบสะพาย
ก็แบบไฟฟ้าเหรอ
ใช่เออแต่ถ้าถ้าช่วงเนี้ยน่าจะเป็นช่วงไฟฟ้าเพราะว่าคนฮิตสุด โอ้ยตรงนี้ ตรงนี้ก็คือ
คนคนเริ่มเยอะแล
คนเริ่มเยอะแล้วคนเริ่มเยอะแล้วทุกคนดู
้ว ว้าว อันนี้
พ่อเป็นการเล่นสงกรานต์ที่แบบ
ไม่ฟังนี้
ไม่มีคำว่าปานีอ่ะ
ไม่พูดคำ ไม่พูดอะไรเลยอะ
เพราะว่า พ่อจะ
อุ้ย
พ่อจะไม่มีแบบเด็กและสตรีหรือผู้สูงอายุไม่มีการแบ่งแยกชนชั้นพ่อยิงหมดเลย ของ ของพี่เขาเย็นจัดเลย อุ้ยนั่นน่าเข้ากันแล้วอุ้ยก็จะมาอันนี้เรามาในโซนของเทอร์มิ นอลพัทยานะครับก็มีการจัดงานนะดูดิทุกคน
Terminal Twenty One เขามีสไลเดอร์น้ำแล้วก็จะมีคอนเสิร์ต
แล้วเขามีน้ำให้เราเติมปะ กระสุนหมดอ่ะ
เมื่อกี้ไงยี่สิบบาท
คือต้องเติมน้ำตั้งยี่สิบบาทเหรอ
ใช่
อ๋อเขาว่า เขาว่าพ่ออ่ะ ไปเติมน้ำเขาแต่ไม่มี
ว้ายไม่ได้ได้ ตกใจ ก็เขาเดินไปแล้วแล้วเขาก็ทำหน้านิ่งๆอ่ะ
เดินเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะแต่หันมายิงแล้วทุกคน เราก็เข้ามากันในบรรยากาศงานแล้วนะแต่ว่าคงไม่ได้ยินเสียงหรอกเพราะยังไงเราก็ต้องใส่เพลงอยู่แล้ว
ใช่
มันติดลิขสิทธิ์ครับ นี่เราเดินมาถึงช่วงช่วง
ช่วงปีที่แล้วที่เรามาเล่นกัน
เออแต่ว่าปีที่แล้วอะตรงเนี้ยคือมันจะโล่งๆเนาะ
ใช่ใช่ปีที่แล้ว
ปีแล้วจะโล่งๆนะ
ประมาณเวลานี้ยังไม่มีคนเลย
ใช่ เราพาไปดูบรรยากาศทะเลกันนะทุกคน
นี่คือพัทยาสงกรานต์นะครับ
เอาชูมือหน่อยพ่อ โดดหน่อยโดดหน่อย
เอาเย้
เจอทะเลเป็นไงเจอทะเล
ชลบุรี เป็นเมืองเกิด
เอาเจอทะเลทำไงเจอทะเลเดี๋ยวลง เอาทะเลทะเล
ทะเลแล้วชลบุรี
ทะเลแล้วนะทุกคน
เข้าตา
เข้าตาเข้าตา
อ้าว
มันยิงตาเลยอะ เต็มตาเลยอะ แบบจ่อตาเลยอะ
เป็นสงกรานต์จะฉีดเข้าตานะคะมันเจ็บ
เจ็บมากนะทุกคน
พอที่ พอเราเป็นสายเนียนแบบ เนียนไปรถกระบะเพื่อเติมน้ำ
แล้วคือเราก็จะส่งให้พ่ออะ ถือขวดไปใบหนึ่งเพื่อที่จะมาให้เราเติมด้วยนะทุกคน
เออให้ ให้อุ้ยหอมอะไร
เฮ้ยนี่ไงหมูพวง
หมูพวงที่เราเห็นตอนกลางวัน
ถ่ายไว้ถ่ายไว้หน่อย ความน่ากินของ street food Thailand ที่มันอันดับหนึ่งของโลกน่ากินโคตรทุกคน
เห็นแล้วก็หิวเลย
เห็นแล้วหิวเลย โอ้ดูดิคนเริ่มเยอะแล้วแต่ว่าตามแต่ละแบบโรงแรมแต่ละที่เขาจะแบบชอบบูธมาจัดกันข้างหน้ากันนะ
ใช่ ปีที่แล้วเราไปเล่นของ
น้ำครับใช่
Hard Rock ใช่ไหม
เออ Hard Rock อะ Hard Rock จะสนุก แต่กว่าจะถึงโคตรไกลเลย Hard Rock อะ
จริงเหรอ
ก็เกือบถึงเซน นิ้วที่เขาล้วงเข้าไปในอ่างอะ เอาแป้งในอ่างออกให้หน่อยล้วงล้วงเข้าไปในอ่างอะ เค็มมากทุกคน น่าจะเค็มจากรสแป้งแหละ ที่เขาจ้วงเข้าไปในอ่างอะกระพุ้งแก้มเลยอะล้วงเข้าไปในปากพี่ฟิวแล้วไปแก้มปลายแก้มน้องแต้มต่อนะทุกคน
ไม่ไม่คนละคนครั้งวันนี้ครั้งนี้ไปเขาก็ทำถึงว่ะ
เออ ไม่คือครั้งเนี้ยเอาจริงๆว่าทุกบูธทำถึงกันหมดเลยอะ
ใช่
ขอบคุณครับ
เป็นน้องทำไร
น้องกระโดดต่อยหน้า ไปขอล้างเลยไปขอล้างเลยถ้าไปขอเขาล้างได้ไหม เอาอีกทีก่อนที เอาเลยเอาเลย
เออไม่ทำยังไงอ่ะ เนี่ยเกมปะเนี่ย
ไม่รู้เดี๋ยวไปดูเอาเองเลยก็ เอาอีกทีก่อนที เอาเลยเอาเลย บอกให้ล้างเลยวะ บอกให้ล้าง ล้างเสร็จปุ๊บมันล้างไปต่อไปทุกคนเดี๋ยวเราจะพาเดินไปเรื่อยๆกันก่อนนะ ก็จะเป็นบูธของโรงแรมฮาร์ดร็อกนะครับ
แต่ว่าตรงข้างข้างข้างทางเขาก็จะแบบเป็นของกินเนาะ
ใช่มีของ
แต่
มันมันเป็นงานแบบเหมือนงานเทศกาลอ่ะ
แต่เสียงน่าจะอู้แล้วแหละ
ใช่น้ำน่าจะเข้า
เพราะว่าเมื่อกี้น้ำมันลงเข้าแบบ แต่ปีนี้สนุกนะปีนี้คนเยอะปีนี้คนเยอะปะคนเยอะนะ
คนเยอะมากปีนี้สนุกปกติปีที่แล้วอ่ะ ต่างชาติจะน้อยคนจีนไม่มีเลย
ใช่
<laughs>
อยู่ดีๆก็ขำ
ดูหน้าตัวเองนี่เพิ่งเห็นหน้าตัวเอง มีทุกงวด เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวเรา ไปหาข้าวกินกันก่อนนะทุกคน นี่ก็มันจะมีร้านแบบร้านที่เขาขายแบบหุ้ยเนื้อย่างเนื้อย่าง
อุ้ยเนื้อย่าง
นี่แหละนี่แหละที่อร่อยอ่ะเอาเปล่าข้าวเหนียว
ได้
เนื้อย่างข้าวเหนียวเปล่าพ่อ มา
กินทุกที่อ่ะเนื้อย่างเนี่ย
กับกับลูกชิ้นไหมพ่อลูกชิ้นถ้วยเนื้อย่าง พ่อเอาข้าวเหนียวไหม น้องแต้มข้าวเหนียวไหม
เอา
ไม้เท่าไหร่จ้า แต่ไม่เราออกไปกินกันดีกว่า
ได้มีอะไรกินอีกไหม
อยากกินอะไรยังอยากกินอยู่ไหม
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยซื้อก็ได้
ได้เวลากินข้าวแล้วทุกคน อร่อยไหม
อร่อยมาก
อืม
อืมอร่อยอ่ะ
เราขอตัวไปกินข้าวกันก่อนนะทุกคน
ของที่เนี่ยราคาไม่แพงเลย
ฮะ
ราคาถูกมาก เราเล่นสงกรานต์เสร็จดูทุกคนดูวิว อืมสวยมากเลยดูดิ เขาเรียกว่าวานิลาสกายปะ
มันไม่มีกับข้าวอะไรที่อร่อยเกินกว่าการเล่นน้ำเสร็จแล้วมากินข้าวแล้ว
ใช่จริง นี่ทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปเซ็นทรัลมารีนาที่ปีที่แล้วเราเคยมากันนะคะทุกคน
เอ๊ะ ผมอยากเห็นคนไทยบินได้
<laughs> เราสามารถเอาคลิปเก่ามาได้ไหมได้ดิ
ทำไมจะไม่ได้ก็คลิปเราเอง
ปีนี้ปีนี้เป็นพี่พี่ yesterday
เขาร้องเพลงอะไรอ่ะ เราร้องให้หน่อย
อ่าเห็นไหมยังนึกไม่ออก
เร็วร้องไงอ่ะ
เอ้ยยังติดอยู่ในหัว
ฉันกำลังขอร้องอ่อน
ไม่ใช่
ไม่หรอ
เอาเป็นว่าหนูรู้จักพี่ค่ะแต่หนูหนูเพลงชื่อเพลงไม่ออกค่ะ
อย่า โม ไอ้นี่ไม่รู้จักชัดๆไม่รู้จักชัดๆเลย
มาสมัยมอต้นดังมาก
อุ้ย มอต้นเลยเหรอ
จริง
ที่วงนี้วงนานแล้วเหรอ
ใช่พี่พี่เขามาตั้งนานแล้ว
ขอเพลงหนึ่ง
ฉันไม่รู้เธอได้ยินใช่ไหมไม่ใช่
เอาแล้วมั่ว
เดี๋ยวเพลงเดี๋ยวมันติดอยู่ในหัว นั่นแหละ
เอ้ยอะไรอ่ะ
อ๋ออยากให้เธอได้ยินเสียงในหัวใจว่ามันรักเธอแค่ไหนก็ยังไม่รู้เออเนี่ย เพลงนี้
ร้องร้องก็เหมือนเลยเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์
เดี๋ยวเราไปดูต้นฉบับกันค่ะ
นี่เป็นพัทยาสายสองนะครับ
อ๋ออยากใส่
ใช่แต่เรากำลังจะเดินจะถึงพัทยากลางแล้วแต่เนี่ยคือพัทยาสายสอง
ไวจัง
ระวังรถด้วยนะ
ได้เลยทุกคนใกล้ถึงแล้ว เห็นไหม ใกล้ถึงแล้วนิดอีกนิดเราจะถึงแล้ว ก็คือไม่เล่นต่อแล้วเข้าที่พัก รอเล่นนี่ทุกคนจะถึงแล้ว
โอ้ไกลมากเลยนะ
พี่พี่วงเยสเดย์ต้องภูมิใจดูคุณพ่อจะไม่ไหวแล้ว
ไหวหรือเปล่า เดินไหวหรือเปล่า
ฉันคนนี้ เจ็บ แค่ ไหน ปวดใจที่ใดไม่รู้ นี้ไม่เคยได้ คงต้องทนให้ไหว
สวัสดีครับ สวัสดีวันไหลสงกรานต์พัทยาด้วยนะฮะ ชื่ออะไรครับ
น้องฟิวครับน้องฟิว
อ่า น้องฟิวนี้เจอน้องฟิวนะครับขอบคุณที่ติดตามด้วยครับ
สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวมาเอ๊วันนี้เราเจอใครเราเจอใคร
เจ้าคอฟฟี่ เราเจอพี่เกียบาส
ออกมาแล้วเดี๋ยวออกมาแล้วแต้มสวัสดีครับเล่นกันเสร็จแล้วเหรอครับสวัสดีครับ ขอบคุณนะครับ ดีครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ Feeling แต้มครับ Feeling แต้ม
สะกดให้หน่อย
F W E L T A M ครับ Feeling แต้ม
อะไรคะ
ทำช่องเที่ยวแบบเนี้ยแหละครับไปกับแฟนใช่ครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ บ๊ายบายครับ โอ้ย ดีใจไหมน้องแต้ม ใจไหม
ขายเครื่องใครอ่ะ
โอ้ย ร้องไห้ทำไมเนี่ย
ไอ้
ร้องไห้ทำไมเนี่ย
น้อง
มีคนร้องไห้อีกแล้วอุ้ย แต่ช่องไม่ค่อยเอ้ยกล้องไม่ค่อยชัดเลย ครับขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ย น่ารักมากเลยน้องๆดีครับ ได้นะครับ อ๋อสวัสดีครับ ถ่ายคลิปค่ะ ช่องด้วยนะฝากช่องด้วยนะ แต่ไม่บอกชื่อช่อง น้องขอจับมือด้วยน้องแถมน่ารัก <laughs> เขาจับมือหน่อยเขายื่นแก้มไปไม่ขอจับมือเขาบอกเงี้ย
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ
สำหรับสงกรานต์ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ
ใช่ สนุกมากสนุกไหม
โหปีนี้โคตรสนุกจริงปีนี้แบบมีอะไรที่มันคาดไม่ถึงหลายอย่างมากเลยอะ
ใช่มีอะไรประทับใจเยอะมาก ก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
กดติด ติดตามช่างอะไรด้วยนะ บาย